ผมอยากจะเป็นคนไทยคนแรกที่มารีวิวตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นสถานที่เปิดใหม่ในกรุงกัวลาลัมเปอร์ ที่เพิ่งเปิดใช้เมื่อไม่นานมานี้เอง
เมื่อกี้ขึ้น แอล อาร์ ที จากสถานี University แล้วก็มาลงที่สถานี Gombak ผมจะพาทุกคนไปที่ที่หนึ่ง ผมก็เลยตั้งใจมาที่นี่ ตรงนี้จะเป็นสถานีขนส่งของรถบัสสถานที่ใหม่ใน เค แอล ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรข้างใน ต้องไปลงตรงไหนอะไรยังไง เพราะตอนนี้เขาเพิ่งจะเปิดเอง จากสถานี แอล อาร์ ที เมื่อเรามองไปฝั่งนู้นก็จะเห็นว่าเป็นชั้นล่างสุด น่าจะเป็นที่นั่งรอรถบัสตอนขาออกก็คือมันจะอยู่ข้างๆสถานี เอ่อ แอล อาร์ ที Gombak เลย ถ้าเราดูในแมปของ แอล อาร์ ที สถานี Gombak จะเป็นสถานีสุดท้ายของสายกลานาจายอ อีกฝั่งก็จะเป็นฝั่ง พุตรไฮจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ฝั่ง Gombak จะอยู่ตรงนี้ เป็นสถานีสุดท้ายของเส้นนี้ คือเมื่อเราลงมาจากสถานี แอล อาร์ ที เราก็สามารถเดินมาทางนี้ได้เลย เดินมาฝั่งนี้ อันนี้แหละ อ๋อ มันง่ายมาก มันใกล้มาก ใกล้กว่าสถานีของ ที บี เอส อีก นี่เดินแค่ไม่กี่ก้าวก็ถึงเลย เพราะมันอยู่ข้างๆเลยแหละ สถานีตรงนี้มีชื่อว่า ที บี จี โอ้ มันอยู่ตรงนี้เลย ข้างๆนี่เลย โอ้โห จะบอกว่าใหญ่มาก ใหญ่กว่าสถานีเก่าสถานี ที บี เอส อีก นี่ก็จะมีเป็นบันไดเลื่อน หรือใครไม่อยากขึ้นบันไดเลื่อน มาขึ้นลิฟต์ตรงนี้ได้ ตรงนี้มันจะมีลิฟต์อยู่ แต่ผมอยากจะขึ้นบันไดเลื่อน นี่ตรงนี้เลย ขึ้นไปชั้นสอง ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไร นี่เป็นครั้งแรกที่มาตรงนี้ หลังจากที่เขาเปิด ตรงนี้น่าจะเป็นรถขาออก ซึ่งทุกคนจะต้องมารอตรงนี้ ชั้นสองก็มีที่ปล่อย โอ้ จะต้องขึ้นไปอีก นึกว่าสุดแค่ชั้นนี้ ใครที่ขึ้นมากับลิฟต์ก็จะมาโผล่มาชั้นนี้เลย ตรงนี้เลย แล้วก็สามารถเดินข้ามไปเลย มันเหมือนเป็นห้าง มันไม่ใช่แค่สถานีอ่ะ นี่ ผมอยู่ชั้นบนสุดแล้ว เดี๋ยวจะลองเข้าไปดู นี่ครั้งแรกเลยครับ มาที่นี่ครั้งแรก เข้ามาก็จะเจอเป็นร้านอะไร ตุ๊กตุ๊กเหรอ อ่า นี่เป็นร้านไทยนี่ เข้ามาก็เจอเป็นสนามเด็กเล่นเลย ตรงนี้ใครพาลูกมาจะกลับบ้าน ก็สามารถมาแวะตรงนี้ได้ก่อน นี่เป็นร้านอันนี้โกปีไซง่อน เป็นกาแฟของเวียดนาม ไม่แน่ใจว่านี้เป็นชั้นสูงสุดหรือยัง เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนว่า อ๋อ เคาน์เตอร์ ก็จะไปฝั่งโน้น ขาเข้าแล้วก็ Ketibaan จะเป็นขาเข้า Pelepasan ก็จะเป็นขาออก อ๋อ แล้วก็จะมีเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็น Medan Selera food court แล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่ง station เป็นสถานี แอล อาร์ ที นี่มีเกือบทุกร้านปับป้าโรตีก็มี เดี๋ยวขอเดินสุดไปฝั่งนู้นก่อน อุ้ย มีร้านเยอะมาก เดี๋ยวขอไปแต่ละโซนให้หมด อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟ ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นวิวภูเขา นี่ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวภูเขา รถขาออก โอ้ ตรงนี้มันเป็นนอกเมืองแล้วแหละ เป็นชานเมืองของ เค แอล เขาก็เลยสามารถที่จะมาสร้างให้ใหญ่ได้ มันไม่แออัด นี่เป็นวิวสวยเลยฝั่งนี้ ขอเล่านิดนึงเกี่ยวกับสถานีขนส่ง อันที่จริงสถานีขนส่งใน เค แอล มันมีอยู่แล้ว ชื่อว่า ที บี เอส ชื่อย่อของมันก็คือ Terminal Bersepadu Selatan เป็นของสายใต้ ก็คือเมื่อก่อนหน้านี้รถทุกสายจะเข้าไปตรงนั้น ไม่ว่าจะเป็นสายใต้หรือสายเหนือ หรือสายตะวันออก ทีนี้ตรงนั้นน่ะมาถึงตรงนี้ก็คือมันไกลมาก ประมาณหนึ่งชั่วโมง เขาก็เลยมาสร้างใหม่อีกที่หนึ่ง เป็นสายตะวันออก สายตะวันออกในที่นี้ เอ่อในมาเลเซียฝั่งตะวันออกจะเป็นฝั่งที่ไปทางกลันตัน แล้วก็ไปตรังกานูกวนตันณตอนนี้เขาก็เลยจะเอาฝั่งตะวันออกมาอยู่ตรงนี้ แต่ผมว่าในอนาคตอ่ะเขาน่าจะโยกย้ายมาตรงนี้หมดแหละ เพราะมันจะประหยัดเวลา เพราะจาก ที บี เอส มาถึงตรงนี้จากสายเก่ามาถึงตรงนี้มันหนึ่งชั่วโมง นั่นคือรถไม่ติดนะ แต่ถ้ารถติดอ่ะ มันจะนานมากๆ ซึ่งถ้าเขาอ่ะย้ายมาตรงนี้ มันจะประหยัดเวลาไปแล้วหนึ่งชั่วโมง ก็นับว่าดีมากๆสำหรับเขา แต่สำหรับคนที่อยู่แถวตรงกลาง เค แอล อ่ะก็จะลำบากหน่อย เพราะจากตรงกลาง เค แอล อ่ะศูนย์กลางไม่อ่ามันจะนานมากๆ ถ้าขึ้น แอล อาร์ ที แต่มันสะดวกที่ว่ามันมี แอล อาร์ ที มันอยู่ข้างๆเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆว่ามีอะไรบ้างสถานีใหม่ สถานีตรงนี้ชื่อว่าสถานี อ่า ที บี จี ก็คือ Terminal Gombok Bersepadu เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างที่สถานีใหม่เรามาฝั่งนี้ก่อน ไปดูว่าฝั่งนี้มีอะไร อ๋อ จะเป็นฟู้ดคอร์ทหมดเลยฝั่งนี้ ไปดูว่าตรงนี้มัน มันมีร้านอะไรบ้างให้เราเลือกกิน มีร้านนี่คืออะไรอ่ะ Richie's Factory จะสังเกตว่ามันยังมีร้านที่ยังไม่เปิดอีกเยอะ โอ้ก็จะมีณตอนนี้ก็คือประมาณ สองสาม ร้าน ผมน่าจะเป็นคนแรกที่มาอยู่ที่มารีวิวตรงนี้ เพราะผมพยายามหาแล้วแหละ ว่ามีใครมารีวิวแล้วหรือยัง แต่ก็ยังไม่มี เก้าอี้ยังใหม่อยู่เลย นี่ ยังไม่เปิดใช้เลย ใหญ่มากๆ มีอยู่ สองสาม ร้านที่เปิดใช้แล้ว นอกจากนั้นก็ยังไม่เปิด ใหญ่มากๆ อืม ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งฟู้ดคอร์ท โอ้ ยังมีที่ว่างสำหรับเช่าร้านอีกหลายร้านเลย ใครจะมาเช่าร้านนี่ ลองมาถามดู ที บี จี มีล็อตล็อตเป็นแบบนี้ แสดงว่ายังไม่มีใครมาเช่า หรือว่าเขามาเช่าแล้วแต่ยังไม่ได้มาตั้งร้าน ก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ นี่มี Jawatan Kosong ด้วยตรงนี้ Jawatan Kosong ก็คือ มีงานให้ทำ มีงานว่าง นี่ ใครสนใจลองโทรดู มองลงไปชั้นสองก็เหมือนว่ามันจะมีเป็นที่ขายเสื้อผ้า เหมือนเป็นห้างเลยตรงนี้ นี่ เดี๋ยวเราลงไปดู แต่ตอนนี้อยากจะดูชั้นนี้ให้หมดก่อน นี่เราเดินไปดูฝั่งนู้นก่อน มีเป็นสุเรา prayer room ก็คือห้องละหมาด ตันดัสก็อยู่ฝั่งโน้น เคาน์เตอร์แท็กเก็ตต้องเลี้ยวซ้าย แล้วก็ขาออกก็ต้องเลี้ยวซ้าย ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นสาม นี่ใครหาห้องน้ำก็มาตรงนี้เลย ไม่รู้ว่าด้านบนนี้มันมีอะไร แต่เขาเหมือนว่าไม่ให้ขึ้นอ่ะ น่าจะเป็นที่จอดรถเพราะมีขาลงอย่างเดียว มีใครอ่านออกร้านนี้ไหม นี่ชาตรามือ อุ้ยมีทั่วแล้วใน เค แอล ชาตรามือ โอ้ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เขามาขายเสื้อผ้า ก็จะมีเป็นเสื้อผ้าผู้หญิง เอ้าฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็มีเป็นร้านอาหาร นี่ร้านอะไรฮะ อายำ อายำปะ นี่ อุ้ยมีร้านเยอะแยะเลย กาแฟ ร้านกาแฟเยอะมาก นี่มันไม่ใช่เป็นแค่ขนส่งแล้วแหละ มันเหมือนห้างมากกว่า ร้านแว่นก็ยังมี นี่ แล้วก็โอ้ขายน้ำผึ้ง ขายของชำร่วยอะไรประมาณนั้นแหละ ต้องเป็นร้านอาหรับแน่เลย เห็นเขียนว่าเยเมน น้ำผึ้งจากเยเมนเซ็นเตอร์ โอ้ นี่คือห้างชัดๆ กระเป๋าก็มี แต่คนยังไม่มี คนยังไม่ค่อยรู้ ไม่ค่อยมาเดินเท่าไหร่ นอกจากว่าจะเป็นคนที่ต้องการเดินทางด้วยรถบัส แต่ในอนาคตก็น่าจะมาเดินเที่ยวดูเหมือนกันแหละ เพราะมันเหมือนเป็นห้าง นี่ ร้านขายลำโพง ร้านขายอุปกรณ์ ตรงนี้ก็ยังมีเป็นห้องน้ำ อ๋อ นี่ไง เขาไม่ได้จะสร้างแค่สถานีขนส่ง เขาจะสร้างเป็นมอลล์ด้วย เป็นห้างสรรพสินค้า นี่ไง ที บี จี Mall เอ ที เอ็ม ก็มี อันนี้ผมพาดูมั่วๆเลย นี่เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่มาตรงนี้ แต่สังเกตว่ามันยังมีเป็นที่ว่างอีกเยอะสำหรับคนที่จะมาขายของ อืม หมดแล้วชั้นนี้ สุดแล้วตรงนี้เลย การเดินทางมาถึงตรงนี้เราสามารถมาด้วย แอล อาร์ ที ก็ได้ หรือไม่ก็ใครไม่อยากช้าก็สามารถขึ้น Grab หรือขึ้นแท็กซี่ขึ้นอะไรก็ได้ ทุกอย่างที่คิดว่าสะดวก ร้านกาแฟอีกแล้ว ซุส เยอะมากร้านกาแฟ มีแต่ร้านกาแฟ ณ ตอนนี้ที่เห็น นี่ ดูตารางเดินรถ ถ้าดูจากตรงนี้ มีรถทั้งขาเข้าและก็ขาออกแล้วแหละ แต่ส่วนใหญ่ก็คือเป็นสายตะวันออกหมดเลย เพราะดูจากชื่อก็เป็นชื่อฝั่งตะวันออกหมดเลย กวนตัน ดูงุน ราว ราวก็ทางไปกลันตัน ตะมันโล อ๋อ ฝั่งนู้นหมดเลย ณ ตอนนี้ ไม่แน่ใจว่ามันจะต้องมาซื้อที่เคาน์เตอร์อย่างเดียวหรือเปล่า เพื่อที่จะมาขึ้นตรงนี้ เพราะจากที่เช็คในระบบ ณ วันที่ผมถ่ายอยู่ก็คือมันยังไม่ขึ้นให้เลือกตรงนี้ หรือว่าเขายังไม่อัปเดต ต้องมาซื้อที่เคาน์เตอร์อย่างเดียวที่สามารถที่จะมาขึ้นตรงนี้ได้ เดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งนู้นต่อ อันนี้จะเป็นชั้นสอง แต่ผมยังไม่เจอที่ซื้อตั๋วเลย ว่ามันอยู่ตรงไหน ร้านกาแฟอีกแล้ว เยอะมาก นี่จะเป็น น่าจะเป็นของมาเล ตรงนี้ก็เป็นเสื้อผ้า น่าจะเป็นเสื้อผ้ามือสอง เพราะดูจากราคาแล้วก็คือ สิบ ริง ยี่สิบห้า ริง ยี่สิบ ริง น่าจะเป็นเสื้อผ้ามือสอง มาทะลุตรงนี้ มี Family ด้วย อ๋อ ก็คือใครที่จะเป็นขาออก ก็ต้องมาลงตรงนี้ ข้างๆตรงนี้ก็จะเป็น Family Mart อ๋อ สะดวกสบายมาก ใครมาขึ้นรถตรงนี้ อ่า นี่ไง Pelepasan departure Ruang menunggu อ๋อ ก็คือขาออกก็ต้องลงไปรอด้านล่าง นี่มีรถแบบนี้บริการด้วย เพราะมันกว้างมาก แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายหรือเปล่า น่าจะมีแหละ นี่ มีรถแบบนี้ด้วย นี่ใครอยากจะมาถามอะไรก็มาถามตรงนี้ได้ เป็นที่ Counter Information อันนี้น่าจะเป็นที่ซื้อตั๋วหรือเปล่า ใช่ไหม สำหรับซื้อตั๋ว เออ ใช่แหละ เป็นที่ซื้อตั๋วกับเครื่อง นี่ไง ก็จะรับ ticket ตรงนี้ ticket here โอ้ ไม่น่าล่ะ ผมถึง หาเคาน์เตอร์ไม่เจอ ที่แท้ก็ต้องมาซื้อตั๋วกับเครื่องนี่เอง โอ้ มีหลายเครื่องเลย ก็ไม่ต้องแบบเข้าแถวที่หน้าเคาน์เตอร์แล้วแหละ อ๋อ แต่ว่าจะต้องมีบัตรนะ คือจะมาซื้อตั๋ว เพราะเขาเขียนตรงนี้ก็คือ harap maklum ให้รู้ว่า mesin ini เครื่องนี้ hanya menerima รับเฉพาะ pembayaran tanpa tunai ก็คือจะต้องจ่ายเป็นบัตรเท่านั้น จะต้องเป็น Visa หรือ Mastercard We accept Visa and Mastercard อ๋อ ก็คือต้องซื้อเป็น เป็นกับบัตรเท่านั้น ไม่สามารถซื้อเป็นเงินสดได้ ก็ลำบากหน่อยนะ ถ้าใครไม่มีเงินสด ถ้าใครมีเงินสด โอ้ ดีมากเลย นี่เซเว่นก็มี ก็จะเป็นร้านทั่วไป มีร้านโทรศัพท์ ร้านขนม ร้านรองเท้า ก็น่าจะเป็นทั่วๆไป เหมือนห้างทั่วๆไปแหละ เพราะเขาบอกว่าเป็นห้าง ก็ไม่แปลกที่จะมีร้านสไตล์แนวนี้อ่ะ ก็จะมีเป็นที่นั่งรอ สามารถดูวิวได้ไปพลางๆ ผมชอบว่ะตรงนี้ เราสามารถเห็นวิวภูเขานั้นได้ นั่นไง สามารถมองรถ และก็เห็นวิวเป็นภูเขาใครปวดหลังก็ต้องมาโซนนี้หรือเปล่า เพราะเป็นเก้าอี้นวด แต่ก็ต้องจ่ายตังค์แหละ ไม่มีของฟรี นี่เป็นเก้าอี้นวด นี่หลายอันอยู่ Rest and go ถ้าจะมาเดินทั่วไปก็น่าจะเป็นแค่ชั้นสองกับชั้นสาม เพราะเราไม่สามารถที่จะลงไปด้านล่างได้ ถ้าเราไม่มีไม่มีตั๋ว เพราะเราต้องสแกนตั๋วเพื่อที่จะลงไปชั้นล่าง มันเป็นที่ที่เราจะต้องรอรถ ถ้าดูจากมุมนี้ก็ใหญ่อยู่พอสมควร แต่อันที่จริงมันเป็นห้างอยู่สองชั้น แล้วก็ที่รอรถขาออกอีกหนึ่งชั้น แล้วก็อีกสองชั้นน่าจะเป็นที่จอดรถ ก็ก็นับว่าดีมากๆสำหรับคนที่อยู่แถวๆนี้ จะได้ไม่ต้องไปขึ้นรถไกลสำหรับใครที่จะขึ้นรถไปสายตะวันออก ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับคลิปสถานีขนส่งแห่งใหม่ของกัวลาลัมเปอร์ ตรงนี้มีชื่อว่าสถานี tbg อันเก่าจะมีชื่อว่า ที บี เอส ก็สำหรับใครจะลองมาขึ้นตรงนี้ หรือมีบ้านอยู่ใกล้แถวๆนี้ก็สามารถมาซื้อตรงนี้ หรือไม่ก็เช็คดูในระบบก่อนว่าสามารถที่จะซื้อออนไลน์ได้แล้วหรือยัง เพราะณตอนนี้ตอนที่ผมถ่ายอยู่ก็คือไม่สามารถที่จะซื้อออนไลน์ได้ แต่จะต้องมาซื้อที่เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร เครื่องซื้อตั๋วที่สถานี ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ และก็ฝากกดไลค์และก็คอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันได้ใต้คอมเมนต์ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผม ขอบคุณครับ